รื่องช่วยงานที่วัด เมื่อประมาณปี 2554 ผมได้กลับไปบ้านที่อำเภอมหาราชจังหวัดอยุธยาครับพ่อแม่และญาติๆผมอยู่ที่นี่เยอะมากเป็นครอบครัวใหญ่จะทำอะไรไปไหนไปด้วยกันตลอดเนื่องจากช่วงปีนั้นน้ำท่วมครับแต่ผมกลับไปตอนน้ำลดหมดแล้ว ตัวผมเองทำงานที่กรุงเทพตลอดไม่ค่อยมีเวลาแต่ถ้าว่างจากงานเมื่อไหร่ก็จะกลับไปบ้านทันทีช่วงที่ผมกลับไปครั้งนั้นผมไม่ได้บอกใครว่าจะกลับครับผมไปถึงราว5 โมงเย็นปรากฏว่าพอกลับไปถึงบ้านบ้านล็อกไม่มีใครอยู่เลยแต่โชคยังดีที่ผมเจอป้าอ่อนเป็นป้าที่อยู่ข้างบ้านรู้จักกันมาตั้งแต่ผมยังเด็กแกมาทักผมพอดีได้เจอก็ดีใจนั่งคุยกันพักใหญ่จึงได้รู้ว่าพ่อแม่และญาติๆผมเขาไปช่วยงานกันที่วัดตั้งแต่สายๆแล้วโดยส่วนตัวผมไม่ชอบไปวัดช่วงมืดถ้าไม่จำเป็นครับแต่วันนั้นผมจำเป็นต้องไปเพราะรอไม่ไหวครับ วัดกับหมู่บ้านผมอยู่ห่างกันประมาณ500 เมตรเท่านั้นผมเดินมาจนถึงหน้าวัดก็ได้พบชายหนุ่มคนหนึ่งเหมือนกำลังมองหาใครอยู่พอผมเดินผ่านเขาไปชายหนุ่มคนนั้นก็ถามผมว่าจะไปไหนเหรอครับผมเลยบอกอ๋อมาหาญาติๆครับพอดีผมเพิ่งมาจากกรุงเทพเห็นป้าข้างบ้านแกว่าญาติผมมาช่วยงานที่วัดชายหนุ่มถามผมต่อว่าวันนี้มีงานอะไรด้วยเหรอผมก็ตอบไม่ทราบเหมือนกันครับว่าจะเข้าไปดูอยู่จากนั้นผมก็เดินเข้าวัดโดยแยกกับชายหนุ่มที่คุยกันพอเข้าไปผมถึงได้รู้ว่าเป็นงานศพครับแต่ผมไม่ได้เข้าไปที่ศาลาเพราะเห็นพระกำลังสวดกันอยู่ถ้าเข้าไปตอนนี้จะเด่นมากผมนั่งเล่นโทรศัพท์รออยู่สักพักงานก็จบพอดีผมก็ปรีเข้าไปทักทายพ่อแม่และญาติๆแต่แล้วผมก็ต้องถึงกับผงะเพราะรูปหน้าศพคือป้าอ่อนที่ผมเพิ่งคุยกับแกอยู่นานสองนานที่บ้านเมื่อสักครู่ตอนนั้นผมนี่ลมแทบจับเลยครับมารู้ทีหลังว่าป้าอ่อนแกถูกไฟดูดตายที่บ้านเมื่อเช้านี้เองครับ ผมเป็นคนเจอเรื่องแบบนี้บ่อยนะครับแล้วส่วนมากก็มักจะเจอในลักษณะที่ตัวผมเองไม่รู้เสมอกว่าจะรู้ก็เล่นเอาแย่เลยทีเดียว Story by คุณเอสชาเรื่องเล่าผีจากประสบการณ์ตรงชาเรื่องเล่าหลอนหลอนชาประสบการณ์เจอผีชาเรื่องหลอนจากประสบการณ์ชาเรื่องเล่าชวนหลอนชาเล่าเรื่องลี้ลับชาเรื่องเล่าผีชาเรื่องเล่าหลอนก่อนอนชาเรื่องสยองขวัญชาไดอารี่ชาเล่าเรื่องผีชาผี